กับข้าวที่บ้านอร่อยกว่า เบื่อแล้วของทอด
สวัสดีค่ะ
งาบ คนเยอะมาก อิ่มไหมจานเดียว
ข้าวหมูทอด
ข้าวหมูทอด
อิ่มค่ะ เพราะว่ากำลังจะลด
กินลองท้องก่อน มีผัก มีสะเดา นะของยายน้ำพริก
เราอร่อยมาก
น้ำพริก อ่าปลาร้า
ปลาร้าซับ อืมมันอย่าง
เออ เป็นยางอย่างนั้นน่ะดีมันเป็นยา
เนาะ
แม่กินผักแม่ก็ต้องดูด้วย <coughs> แม่เดี๋ยวทางผ่านแม่ไปซื้อสะเดาให้ยายหน่อยดิสะเดามัน
ไม่เอากว่าจะ อย่างนั้น
โอเค
ซื้อไปให้สามมัดแล้ว
อย่างมากนะ ไม่เอา
มันมันด้วยนะ
ร้อยกว่าเธอ
กินเยอะไปป่ะแม่ แต่ก็ต้มสุกนะ
ไม่รู้อ่ะ
ได้
เอาอะไรมันอยาก
ไม่เอาเลย แม่ได้เลย อยากได้ผักอะไร ไปหยิบได้เลย
โอ้ประกาศไป
ไม่เอาเลย แม่เข้าใจที่คีบคีบนะ ผักนี้ไม่ค่อยชอบอ่ะ
อืม มีหลายร้อยล้านคำมากที่จะพูด <laughs>
พูดกับใครคะ
พูดกับแม่ จะเล่าให้ฟัง
ยายจะชอบเจ้าเนี้ย
ข้าวกับน้ำพริกยายอะกินได้
อืม
หมูเหมอแกไม่เน้นเท่าไหร่หรอก
พอมาถือกูก็ยิบไปมือเลย
แม่ดูด้วยนะแม่อย่าม้วนม้วนอย่างเดียวเอาโคนนะแม่ไม่ต้องกินหรอกโคนนะ
เออ
ต้องดูด้วย
ค่อยๆจะเติมมากินพวกคู่
โต๊ะอะไรอย่างนั้นเดี๋ยวนี้
เหรอ
เออเดี๋ยวใช่มัดหนึ่งห้าหกสิบเดี๋ยวนี้มัดสิบบาทเลย
ไปเลยอ่ะ
หยดเดา
มันมาดู
ต้นก้อนก็ใกล้เป็นโลร้อยกว่าบาทเดี๋ยวนี้เราเอ็นแล้วกับหมูมันใกล้เป็นโลละร้อยว่า มันยังไม่ถูก
มันไม่ใช่ให้น้ำซุปมึงตัวอื่นก็ได้น้ำซุป